สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือค่ะ เคยเป็นกันไหมคะ แบบว่ากลางคืนกำลังจะหลับสบายสบายแล้วเชียว แต่สมองดันฉายภาพเรื่องน่าอายที่ทำไว้เมื่อ ห้า ปีก่อนขึ้นมาซ้ำ
โอ้โห เป็นประจำเลยครับ
ๆ แบบ Full เอช ดี เสียงกระหึ่มเลยนะ จนตาสว่างไปเลย หรือบางทีก็คิดเรื่องที่ยังไม่เกิดวนไปวนมาเหมือนแผ่นเสียงตกร่องเลยค่ะ
<laughs> เป็นอาการยอดฮิตเลยนะนั่น ในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกอาการแบบนี้ว่า chatter
Chatter
ใช่ครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ เสียงพล่ามในหัว มันคือวงจรความคิดลบที่เราคุยกับตัวเองซ้ำๆ จนหาทางออกไม่เจอ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เสียงพวกนี้มันคืออะไร แล้วเราจะอยู่กับมันอย่างมีความสุขได้ยังไง
ดีเลยค่ะ
โดยใช้ข้อมูลจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับ เหมือนเป็นคู่มือการใช้งานสมองฉบับอัปเดตเลยครับ
ใช่เลยค่ะ หนังสือที่เราจะมาเมาส์กันวันนี้ก็คือ Chatter คุมเสียงในหัวได้ชีวิตง่ายทุกเรื่อง เขียนโดยศาสตราจารย์อีธาน ครอส ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ เป็นถึงผู้อำนวยการห้องทดลองด้านอารมณ์และการควบคุมตนเองแห่งมหาวิทยาลัยมิชิแกนเลย
ครับผม
แปลเป็นไทยโดยคุณเหมือนฝันสิริกรคุณาวงศ์จากสำนักพิมพ์ AMARIN HOW-TO ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ คือมาทำความรู้จักเจ้า chatter ให้ลึกซึ้ง ว่ามันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงมีอิทธิพลกับเราขนาดนั้น และที่สำคัญที่สุด เราจะมาเก็บเครื่องมือเด็ด ๆ ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลจริง ไปจัดการเสียงในหัวให้กลายเป็นเพื่อนคู่คิดของเราครับ
งั้นมาเริ่มแกะกล่องกันเลยค่ะ อยากเริ่มจากเรื่องของผู้เขียนเองเลย ศาสตราจารย์อีธาน ครอสเนี่ย คือมันทั้งตลกทั้งน่าเห็นใจนะ
ครับเรื่องอะไรล่ะครับ
เรื่องของเรื่องคือท่านเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเรื่องการควบคุมอารมณ์ แต่มีอยู่วันหนึ่งหลังจากไปออกรายการทีวี ก็ได้รับจดหมายขู่ทางอีเมล แล้วปรากฏว่าผู้เชี่ยวชาญของเราสติแตกค่ะ
สติแตกแบบสมบูรณ์เลยครับ ในหนังสือเล่าละเอียดมากว่า คืนนั้นเขาแทบไม่ได้นอนเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ถึงกับหยิบไม้เบสบอลของลูกชายมาเดินย่องตรวจตราบ้านทั้งคืน กลัวว่าจะมีคนบุกเข้ามา
โห
ที่มันพีคกว่านั้นคือ เขาเข้าไป search Google หาคำว่า บอดี้การ์ดสำหรับนักวิชาการด้วยครับ
โอ้โห นึกภาพตามแล้วมันชัดมากเลยนะเนี่ย มันคือความรู้สึกที่ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดของจริงเลย
ใช่เลยครับ
เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ ว่า chatter เนี่ย มันไม่สนเลยว่าเราเป็นใคร จะเป็นด็อกเตอร์หรือผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ถ้าโดนเล่นงานเข้าจังๆ ก็เป๋ได้เหมือนกันทำให้รู้สึกว่า เออ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเราทุกคนจริง
ใช่เลยครับ และจุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ จริง ๆ แล้วเสียงในหัวหรือ inner voice เนี่ย มันไม่ใช่ผู้ร้ายนะ โดยพื้นฐานแล้วมันคือเครื่องมือสุดวิเศษเลย
ๆ อ้าวเหรอคะ
ครับ ผู้เขียนเปรียบมันเหมือนมีดพับสวิสของสมอง คือมันทำได้สารพัดประโยชน์มาก ช่วยจำเบอร์โทรศัพท์ ช่วยวางแผนว่าจะพูดอะไรในที่ประชุม
อ๋อ
ช่วยสร้างตัวตนของเราจากการเล่าเรื่องราวในอดีตให้ตัวเองฟัง
เหมือนเป็นโค้ชส่วนตัวที่อยู่ในหัวเราตลอดเวลา
ถูกต้องครับ แต่ปัญหาคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอความเครียดหนักๆ หรือภัยคุกคามบางอย่าง เจ้าโค้ชคนเก่งเนี้ยจะกลายร่าง
กลายร่างเป็นอะไรคะ
เป็นนักวิจารณ์สุดโหด หรือที่เรียกว่า Chatter นั่นแหละครับ จากที่เคยช่วยเราวางแผนมันจะเปลี่ยนมาฉายภาพความล้มเหลวซ้ำๆ พาเราพายเรือในอ่าง
อือหือ
ซึ่งผลกระทบของมันร้ายแรงกว่าที่เราคิดเยอะมาก มันโจมตีเรา สาม ด้านหลักๆ เลย
สามด้านเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างล่ะ
ด้านแรกคือต่อสมองโดยตรงครับ เวลา Chatter ทำงาน มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าซูมเข้า
ซูมเข้า
คือเราจะหมกมุ่นอยู่กับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของปัญหาจนมองไม่เห็นภาพรวม สมองส่วนที่ใช้ในการทำงาน การตัดสินใจ หรือ executive functions ของเราจะถูกเสียงพวกนี้กินทรัพยากรไปจนหมด
อ๋อ
เหมือนเราเปิดโปรแกรมแต่งภาพความละเอียดสูงค้างไว้ สิบ โปรแกรมเหมือนคอมพิวเตอร์เก่าๆนะครับ สุดท้ายมันก็แฮงก์คิดอะไรไม่ออก
คิดไม่ออกเลย ทั้งๆที่ปกติเป็นเรื่องง่ายๆ แล้วด้านที่สองล่ะคะ
ด้านที่ สอง คือต่อร่างกาย อันนี้น่ากลัวมากครับ Chatter เนี่ยมันไปเปิดสวิตช์ระบบสู้หรือหนีของร่างกายให้ทำงานตลอดเวลา
ตลอดเวลาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ร่างกายเราเลยหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมาไม่หยุดหยัน เหมือนเรากำลังวิ่งหนีเสืออยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โห
ซึ่งผลระยะยาวคือการอักเสบเรื้อรังในระดับเซลล์ ซึ่งวิทยาศาสตร์ปัจจุบันชี้ว่าเป็นต้นตอของโรคร้ายแรงแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่โรคหัวใจ เบาหวาน ไปจนถึงมะเร็ง
เหลือเชื่อ แค่ความคิดในหัวเราเนี่ยนะ มันส่งผลถึงระดับเซลล์ได้เลย น่ากลัวจริงๆ แล้วด้านสุดท้ายล่ะคะ ผลกระทบต่อสังคม
ใช่ครับ ต่อสังคมนี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน เวลาเราจมอยู่กับ Chatter เราจะอยากระบาย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาตินะ
ค่ะ ก็อยากหาคนคุยด้วย
แต่หนังสือชี้ให้เห็นถึงกับดักของการระบายที่ผิดวิธี ที่เรียกว่า co-rumination
Co-rumination
หรือการร่วมกันครุ่นคิด คือการที่เราไปปรับทุกข์กับเพื่อน แล้วเพื่อนก็ผสมโรงช่วยเราย้ำคิดย้ำทำเรื่องเดิมๆวนไปวนมา โดยไม่นำไปสู่ทางออก
อ๋อ เหมือนแทนที่จะช่วยกันหาบันไดปีนออกจากหลุม กลายเป็นช่วยกันขุดหลุมให้ลึกกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ถูกเพ่งเลยครับ
คือมันรู้สึกดีนะตอนที่ทำ เหมือนมีคนเข้าใจ แต่พอคุยจบความรู้สึกแย่ๆก็กลับมาเท่าเดิม หรืออาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ใช่ แถมยังทำลายความสัมพันธ์ดีๆ ไปโดยไม่รู้ตัวอีก เพราะเรากำลังดึงเพื่อนให้จมลงไปกับพลังงานลบของเราด้วย
ฟังดูแล้วนี่มันปีศาจชัดๆเลยอะ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีล่ะคะ พอจะมีทางสู้บ้างไหม
มีแน่นอนครับ
ดิฉันว่าตรงนี้แหละที่เป็นไฮไลท์ของหนังสือเลย เขาเล่าถึงสิ่งที่เรียกว่า ปริศนาของโซโลมอน กษัตริย์โซโลมอนในตำนานที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดสุดๆ
ครับผม
ให้คำปรึกษาแก้ปัญหาให้คนอื่นได้แบบเฉียบคมมาก แต่พอเป็นเรื่องชีวิตตัวเองกลับจัดการได้พังไม่เป็นท่า
ซึ่งมันก็โยงมาถึงคำถามสำคัญที่ว่าทำไมเราถึงให้คำแนะนำเพื่อนได้ดีกว่าให้คำแนะนำตัวเองเสมอ
นั่นสิคะ น่าคิดมากนะ เหมือนเวลาเราดูคนอื่นเล่นหมากรุก เราจะเห็นตาเดินที่เขาไม่เห็น เพราะเราไม่ได้ลงไปในสนาม เราไม่มีอารมณ์หรือความกดดันเข้ามาเกี่ยวข้อง
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับคำตอบมันอยู่ในคำคำเดียวคือ ระยะห่างหรือ distance
ระยะห่าง
ครับ เวลาเป็นปัญหาของคนอื่น เรามองจากข้างนอก เราเลยเห็นภาพรวม เห็นทางเลือก แต่พอเป็นเรื่องของตัวเอง เราอินเกินไป อารมณ์มันท่วมเหตุผลจนมิด
อ๋อ
หัวใจของหนังสือเล่มนี้เลย ไม่ใช่การกำจัดเสียงในหัว แต่คือการเรียนรู้วิธีสร้างระยะห่างให้กับตัวเอง เพื่อหลอกสมองให้มองปัญหาของเรา เหมือนเป็นปัญหาของเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
โอ้โห แค่เปลี่ยนมุมมองนี่นะ แล้วเราจะสร้างระยะห่างที่ว่าเนี่ยทำยังไงได้บ้างล่ะคะ
มีหลายเครื่องมือมากครับ แต่มีเทคนิคหนึ่งที่หนังสือยกให้ว่าเรียบง่ายและทรงพลังที่สุดเลยคือ การพูดกับตัวเองแบบเว้นระยะ หรือ distance self talk
ฟังดูเหมือนจะซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยนะ วิธีทำก็แค่
เปลี่ยนสรรพนามที่เราใช้เรียกตัวเองในหัว ใช่ครับ จากคำว่าฉันเป็นการเรียกชื่อตัวเอง หรือใช้คำว่าคุณเธอแกแทน
อ๋อ
ใช่เลย แทนที่จะคิดว่าทำไมฉันถึงกังวลขนาดนี้นะ ให้ลองเปลี่ยนเป็นเอาละใส่ชื่อตัวเองทำไมถึงกังวลขนาดนี้ล่ะ มีอะไรที่เราทำได้บ้าง
หรือเวลาให้กำลังใจตัวเองแทนที่จะบอกว่า ฉันทำได้ ลองเปลี่ยนเป็นแกทำได้อยู่แล้ว สู้ๆ แบบนี้เหรอคะ
แบบนั้นเลยครับ
เป็นเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ส่งพลังมาก แต่ก็แอบสงสัยนะว่ามันจะได้ผลกับทุกคนไหม หรือในสถานการณ์ที่เครียดจัดๆจริง ๆ เนี่ย สมองเราจะยอมให้หลอกง่าย ๆ แบบนั้นเลยเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ที่มันได้ผลเพราะมันไม่ใช่การหลอกแบบธรรมดา แต่มันเป็นการแฮกการทำงานของสมองโดยตรงเลยนะ
แฮกสมองเลยเหรอ
ครับ ในทางประสาทวิทยา การที่เราเรียกชื่อตัวเอง มันเหมือนการส่งสัญญาณไปที่สมองว่า นี่คือการให้คำปรึกษา ไม่ใช่การจมอยู่กับอารมณ์
อ๋อ
มันจะไปลดการทำงานของสมองส่วนอารมณ์ที่ชื่ออะมิกดาลาที่กำลังตื่นตระหนก และไปเพิ่มการทำงานของสมองส่วนเหตุผล หรือ prefrontal cortex ให้เข้ามาคุมเกมแทน
เหมือนเราสับสวิตช์โหมดในสมองเลย
ใช่เลยครับ มันคือการสับสวิตช์จากโหมดตื่นตูม ไปเป็นโหมดโซโลมอนนั่นแหละ
พอเข้าใจเรื่องการสร้างระยะห่างด้วยการเรียกชื่อตัวเองแล้วก็สงสัยต่อเลยว่า มันมีวิธีอื่นอีกไหมคะ ที่เราจะถอยออกมาจากความคิดตัวเองได้ในสถานการณ์อื่น
มีอีกเพียบเลยครับ เพราะหลักการสร้างระยะห่างมันทำได้หลายมิติมาก อีกเทคนิคที่ผมชอบมากคือการเดินทางข้ามเวลาทางจิต หรือ mental time travel
ๆ การเดินทางข้ามเวลาทางจิต
คือการสร้างระยะห่างทางเวลาครับ
อ๋อ อันนี้น่าจะเคยทำโดยไม่รู้ตัวค่ะ เวลาเครียดมากๆกับเรื่องอะไรสักอย่าง ลองถามตัวเองว่าไอ้เรื่องที่เครียดจะเป็นจะตายอยู่วันนี้เนี่ย ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้ามันจะยังสำคัญอยู่ไหม
แล้วอีกหนึ่งปีล่ะครับ
ใช่ค่ะ แล้วอีก สิบ ปีล่ะ พอถามแบบนี้ที่ไร เรื่องที่ดูเหมือนคอขาดบาดตายในปัจจุบัน มันหดเล็กลงเหลือนิดเดียวทุกที่เลย
นั่นแหละครับ คือการเดินทางข้ามเวลาทางจิตเลย มันช่วยดึงเราออกจากความรู้สึกว่าปัญหานี้มันใหญ่หลวง และจะอยู่กับเราตลอดไปได้ทันที
เจ๋งมากเลยค่ะ
นอกจากระยะห่างทางภาษา ทางเวลา ก็ยังมีการสร้างระเบียบภายนอก หรือ compensatory control อีก อันนี้คือการสร้างระยะห่างโดยใช้กายภาพ
อันนี้เหมือนเรื่องของราฟาเอล นาดาล นักเทนนิสระดับโลก ที่เขามีพิธีกรรมต้องจัดขวดน้ำให้เป๊ะๆฉลากหันไปทางเดียวกันเสมอใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเรื่องโชคลาง
จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย นั่นคือกลยุทธ์ทางจิตวิทยาล้วนๆ เมื่อโลกภายในอย่างจิตใจของเรา มันวุ่นวายควบคุมไม่ได้ การหันมาควบคุมสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในโลกภายนอกที่อยู่ตรงหน้า
อ๋อ
มันจะส่งสัญญาณกลับไปที่สมองว่า เฮ้ย อย่างน้อยฉันก็ยังคุมอะไรบางอย่างได้อยู่นะ มันช่วยสร้างความรู้สึกสงบกลับขึ้นมาได้ครับ
แปลว่าเวลาที่เราเครียดๆฟุ้งซ่านๆ การลุกไปจัดโต๊ะทำงาน ล้างจาน หรือแม้แต่การทำเตียงนอนให้เรียบร้อยตอนเช้า มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาด แต่เป็นเครื่องมือจัดการ chatter ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ และถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็เป็นเครื่องมือชั้นยอดได้เหมือนกันนะ
อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างพลังของธรรมชาติ หรือ Green Space งานวิจัยเยอะมากที่ยืนยันว่าแค่การได้มองต้นไม้ใบหญ้า หรือออกไปเดินในสวนสาธารณะ มันช่วยฟื้นฟูสมาธิที่ถูก chatter ขโมยไปได้
จริงด้วยค่ะ รู้สึกสงบลงจริง ๆ
เพราะธรรมชาติมีความน่าสนใจแบบนุ่มนวลที่ดึงความสนใจเราออกจากความคิดวนเวียนได้โดยไม่ต้องพยายาม
หรืออีกอย่างที่หนังสือพูดถึงคือความรู้สึกตื่นตะลึงหรือออคือการได้เห็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเรามากๆ
ใช่ครับ เช่นท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดาว
หรือไปยืนอยู่หน้าสถาปัตยกรรม สวยๆ อลังการอลังการ พอเรารู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กลง ปัญหาที่เคยกังวลมันก็ดูเล็กลงตามไปด้วยเลย เป็นการรีเซ็ตมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ
และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย คือเครื่องมือทางสังคม ซึ่งก็คือการกลับไปแก้ปัญหาเรื่อง co-rumination ที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละครับ
อ๋อ ที่ว่าบ่นวนๆกันในหลุม
ใช่ครับ หนังสือแนะนำให้เราสร้างคณะที่ปรึกษาหรือ Board of Advisors ของตัวเองขึ้นมา คือเวลาจะระบายความทุกข์ให้ใครฟัง คุณเลือกคนที่ทำได้สองอย่างพร้อมกัน
สองอย่างนั้นมีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือ รับฟังด้วยความเข้าใจเพื่อตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของเรา และ สอง คือช่วยดึงสติและขยายมุมมอง เพื่อพาเราไปหาทางออก
ไม่ใช่แค่คนที่คอยพูดว่า เออ แย่เนอะ แล้วก็วนอยู่กับเราในหลุมต่อไป
ถูกต้องครับ
สรุปเราจะเห็นว่าเครื่องมือทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกชื่อตัวเอง การถามถึงอนาคต การจัดโต๊ะ หรือการเลือกคุยกับเพื่อน มันมีหัวใจเดียวกันคือการถอยออกมาจากปัญหาหนึ่งก้าว
ครับผม
มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตัวปัญหาโดยตรง แต่เป็นการปรับมุมมองของเราที่มีต่อมัน ซึ่งเป็น insight ที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะ เราอาจจะหยุดเสียงในหัวไม่ได้
แต่เราเปลี่ยนวิธีคุยกับมันได้
จากศัตรูให้กลายเป็นเพื่อนคู่คิด
ใช่เลยครับ และอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดต่อยอดกัน ถ้าการสร้างระยะห่างช่วยให้เราเป็นที่ปรึกษาให้ตัวเองได้ดีขึ้น วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่เรากำลังคุยกับฉันอยู่ แล้วน่าจะลองเปลี่ยนมาคุยกับชื่อของคุณแทนดู
อืม
บางทีคำตอบที่เราตามหาอาจจะรออยู่หลังการเปลี่ยนสรรพนามแค่นิดเดียวก็ได้ครับ
โอ้โห เป็นคำถามปิดท้ายที่ทรงพลังมากค่ะ และทั้งหมดที่เราเมาส์กันมาเนี่ย เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ ในหนังสือยังมีเทคนิคและงานวิจัยที่น่าทึ่งอีกเพียบเลย ใครอยากคุมชีวิตให้ง่ายทุกเรื่อง ลองไปหาซื้อมาอ่านกันได้เลยค่ะ
ครับผม ขออนุญาตย้ำชื่อหนังสืออีกครั้งนะครับ Chatter คุมเสียงในหัวได้ชีวิตง่ายทุกเรื่อง โดย อีธาน ครอสส์ แปลโดยคุณเหมือนฝันสิริกรคุณาวงศ์จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ AMARIN HOW-TO ครับ
รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ ที่นำไปปรับใช้ในชีวิตได้แบบนี้ ฝากท่านผู้ฟังช่วยกดติดตาม กด subscribe หรือแชร์ไปให้เพื่อนที่รัก เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ